Hobby Bear สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่นคุณเล่นหรือใครๆก็เล่น เฮ้ย ผมโดนป้ายยามาอีกแล้วครับ <laughs> สำหรับเจ้าตัวนี้ ไม่มีรูปให้ดู มันคือ Wing Gundam Zero by Daban ครับ เออที่ร้านบอกผมว่าเจ้าตัวเนี้ยต่อออกมาแล้วเนี่ย เกรดเท่า Hi-Res เลย ผมก็แอบ จริงเหรอ โมจีนนะ จริงเหรอ จะดิงจะจริงๆเหรอ แต่ก็โดนป้ายยามาแล้วครับอ่ะเอามาจนได้ เอามาแล้วก็ มารีวิวกันเผื่อใครที่เห็นแล้วเกิดแบบ เฮ้ย จริงเหรอเหมือนผมไหมเนี่ย จะได้มาตัดสินใจว่าควรจะเก็บ หรือควรจะ let it go ปล่อยมันไปดี เอาละครับ เดี๋ยวเรามา unbox ข้างในกันก่อนดีกว่า ว่าแผงข้างในเป็นยังไง ผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันว่าแผงข้างในเป็นยังไง แต่ค่าย Daban ก็จากที่ประกอบมาก็ โอเคระดับหนึ่ง แต่ก็เหนื่อยระดับหนึ่งเหมือนกัน เอาเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย ไปดูกันเลย เอาละครับ พอแกะกล่องออกมาเราก็จะเจอ แผง เห็นแล้ว <laughs> เหนื่อยจัง เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย มาเรามาดูกันเลย อ๋อสำหรับห่อแรกนี่ก็ เออพลาสติกทำได้ดีนะครับ มี เห็นไหมฮะ ลง detail ไว้ให้เลยในแผง ส่วนสีน้ำเงินนี่ก็ จะออกน้ำเงิน น้ำเงิน จะออก metallic ก็ไม่ metallic นะครับ แต่เป็นน้ำเงินเงาเงาหน่อยอะฮะ เออสวยดี ด้านหลังเป็นสีเทา อ๋อ ต่อไป เห็นไหมฮะ โอ้ลง detail ไว้ให้หมดเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ มีส่วน มีส่วนที่เป็นส่วนใสๆแยกมาให้ด้วยเลยนะครับ อันนี้เห็นสีขาวก็ นี่จะเป็นเกาะช่วงขา แล้วก็อันนี้ปีก เหมือนกันครับ แผงนี้ก็แผงปีก นี่ก็เป็นเกาะเหมือนกัน โอ้ เห็นไหมฮะ ลง detail มาเยอะมาก โอเคอยู่เลยนะครับเนี่ย อ๋อ มีแผงสีทองด้วย โอ้ ไม่ซ่อนรอยตัดแฮะ เวลาตัดต้องระวังกันหน่อยนะครับ ได้เป็นรอยกันมั่ง นี่ก็แผงปีก แผงปีก แผงกรอบ โอ้ สีน้ำเงินนี่สวยจังเลยครับ จะออกเป็นน้ำเงินจะด้านไม่ด้าน จะเงาไม่เงา จะเมทัลลิกจะไม่เมทัลลิก เออ น้ำเงินอะไรวะ โอ้ ใครรู้บอกทีครับ น้ำเงินอะไร เขาเรียกน้ำเงินอะไรเนี่ย แต่สีสวยดีครับ สีสวยดี แล้วก็อันนี้เป็นเซตของฐาน เออ แถมฐานมาให้ด้วย ตัวนี้ โอ้ ในส่วนของสีแดง เออ ผมว่าตัวนี้นี่ ฉีดสีมาสวยเหมือนกันนะครับ แล้วก็รายละเอียดของชิ้นส่วนต่างๆเนี่ย จัดว่าดีเลยฮะ นี่ก็เหมือนกันนะฮะ โอ้ ก็น่าสนใจนะครับ อ๋อ ลืมบอกไปนะครับว่า เจ้างานของ Daban เนี่ย เวลาเราซื้อมาเนี่ย มันจะไม่มีแผง เอ้ย มันจะไม่มีสมุดคู่มือการต่อไว้ให้นะครับ ทางร้านจะส่งให้เราทางไลน์หรือทางอะไรสักอย่างนึงแหละ อ่า เราก็ต้องไปโหลดแล้วก็เอามาต่อดู เห็นแผงแล้วก็เหนื่อย แผงนี่ดูคร่าวๆน่าจะมีประมาณ ยี่สิบ แผงได้ครับ ยี่สิบ กว่าแผงด้วยแหละ ไม่ใช่ ยี่สิบ ยี่สิบ แผงเฉยๆ ยี่สิบ กว่าแผงครับ เอา เดี๋ยวเราไปต่อกันดู แล้วดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย เอาละครับ พอต่อไปได้สักแป๊บหนึ่ง ผมก็แอบตกใจครับ มันเป็นโครงครับ เออ คล้ายๆไฮเลสเลยครับ จุดขยับดีมากเลยครับ แน่นมาก จุดขยับดีมากเลย แล้วที่สำคัญตั้งแต่ต่อมาถึงขั้นเนี้ย ยังไม่เจอปัญหาอะไรเลยครับ ต่อง่ายมาก โอ้ เดี๋ยวเราไปใส่เกราะให้มันต่อจนเสร็จแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าต่อเสร็จแล้วเจ้านี่เป็นยังไง ไปดูกัน นี่แหละครับ คือหน้าตาเจ้า Wing Gundam Zero นะครับ อ๋อ เราประกอบเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถือว่าหล่อใช้ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย ส่วนข้อต่อนี่แน่นมากครับ ขยับไม่หลุดเลย โดยรวมตัวนี้ถือว่าสวยเลยนะครับเนี่ย แต่ถ้าใครมีเวลาเนี่ยเอาไปโมเพิ่มหน่อยเนี่ย เพิ่มความสวยขึ้นไปอีกครับ แล้วเอาเจ้า Wing Gundam Zero ตัวนี้นะครับ สามารถแปลงร่างเป็น Burst Mode ได้ด้วยนะฮะ โอ้ เท่ไปอีกแบบนะครับเนี่ย และส่วนนี้ก็เป็นปืนครับ สามารถเอาอีกกระบอกมาประกบกันได้ครับ แล้วก็เป็นส่วนของปีก ปีกด้านนอกนะครับ กางได้อีกนะฮะ โอ้และอีกส่วนหนึ่งเป็นปีกด้านใน ก็กางได้อีกเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปติดปีกให้เจ้า Wing Gundam Zero นะครับ แล้วเราไปโพสท่าเท่ๆให้มันกันดีกว่า ไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง เป็นไงกันบ้างครับกับเจ้า Wing Gundam Zero ตัวนี้ การต่อเนี่ย ไม่ยากนะครับ ไม่ยากอย่างที่ผมคิดเลย คิดว่าจะต้องโมนู่นแต่งนี่ตัดไอ้นั่น ติดกาวเยอะกว่านี้ อันนี้แทบ ไม่มีเลยครับ น้อยน้อยน้อยมาก น้อยมาก ถือว่าโอเคเลยครับ นี่ขนาดต่อดิบยังได้ขนาดนี้นะครับ ถ้าคนเอาไปโมเพิ่ม ผมว่าสวยกว่านี้แน่นอนครับ เอ่อผมก็ไม่ได้สนับสนุนว่าให้ซื้อของจีนหรืออะไรนะครับสำหรับที่ผมเอามารีวิวเนี่ยเพื่อเป็น ช่องทางเลือกช่องทางหนึ่งสำหรับคนที่อยากลอง โมที่แตกต่างจาก โมของญี่ปุ่นบ้าง เอาละครับ สำหรับ Hobby Bear วันนี้ก็ขอลาไปก่อน แต่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้ ถูกใจหรือไม่ถูกใจ หรือจะติชมรายการ คอมเมนต์ด้านล่างคุยกันได้นะครับ วันนี้ Hobby Bear ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย Hobby Bear